อีกนานแค่ไหน เราถึงจะถึง อืม
เขาบอกผ่านแล้วแต่เนี่ยยังไม่เห็นเลย
อืม คือลุงแกแบบ ซิ่งเวอร์อะ
จริง
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยว่าแม่งผ่านไปแล้วอะ <laughs> คือแบบป้ายแม่งก็พูดแบบบึ๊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 บ
ไม่แล้วมันไม่มีสัญลักษณ์ป้ายให้เราด้วย
เออใช่ไม่มีสัญลักษณ์ป้ายให้ดูด้วย
ป้ายอยู่ไหนวะ
สังคมเกษตรจริงๆ แต่ไม่รู้สึกว่าที่เนี่ยตั้งแต่มาแบบตั้งแต่อยู่บนรถไฟฟ้าเลยอะ
อือหือ
รู้สึกว่าเขาจะแบบทำแบบเนี้ยเยอะอะ แบบเป็นโรงเรือนแบบปิดอะ
อันนี้คือโรงเรียนปิดใช่ไหม
เออ แล้วเขาก็ควบคุมข้างในเอาอะทั้งควบคุมอุณหภูมิควบคุมแสงควบคุมอากาศ ความชื้นอะไรเงี้ย
ก็ดีนะไม่ต้องมาบ่นเมืองไทย
แต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากมากมาก เพราะต้องควบคุมทุกอย่างไง
แต่เขาว่าอย่างน้อยมันก็ควบคุมคุณภาพ
ก็นั่นแหละคือ <laughs> ถ้าพูดถึงวิชาเรียนที่ยาวอะ <laughs> คือแบบคือความต้องการของผู้บริโภคมันก็ต่างกันใช่ไหมล่ะแก บางคนเขาก็ต้องการกินของถูกคุณภาพมีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แล้วแต่การตอบโจทย์อะ แต่ที่ไทยอย่างเงี้ยต้นทุนทุกอย่างมันต่ำอะ เราก็ได้กินของถูกมันก็ไม่แปลกอะ เงี้ยแต่ไม่เข้าใจนะถ้าไปเวลาเขาปลูกอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมมันใหญ่จัง แตงโมลูกเอฟอะไรเงี้ย แตงโมอาจจะขึ้นได้ดีในประเทศนี้
แต่เมืองไทยแตงโมฉ่ำแล้วทุกประเทศทุกคนมาแล้วบอกว่าอร่อยนะ
เออจริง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 แต่แตงโมฉ่ำ
อาจจะเป็นเพราะว่า ของเราลูกไม่ใหญ่มากแต่ว่าความฉ่ำกับความแบบ
อืม ใช่ใช่ แต่มานี่ก็ยังไม่ได้ลองกินแตงโมนะ
แต่เมลอนก็
เนี่ยเจอ bus stop อีกอันหนึ่ง เหมือนนานๆทีคนมาแบบ ถ่ายเอาไว้เผื่อแบบ เอามากอดูเอาไปทำงานได้ <laughs> คือมาแล้วก็แบบเออเราต้องได้สาระด้วยนะไม่ใช่มาแล้วไม่ได้สาระ
เหมือนจะถ้ามาเรียนหมอฟันที่นี่ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันว่าจะทำงานที่ไหนดี
อะไรนะ
ถ้ามาเรียนหมอฟันที่นี่ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันว่าที่ไหนดีคลินิกมันไม่ได้แพร่หลายเท่าที่ไทยที่แบบว่า
อืม
ที่คลินิกก็ไม่ได้ตั้งแบบอย่างของเราแบบ อาคารหนึ่งก็เป็นคลินิกหนึ่งเลยใช่ไหม <laughs> ห้องหนึ่งอันนี้มันเหมือนแบบ ต้องไปเช่าชั้นของเขาอะ
ก็นะพื้นที่มันไม่เหลือแล้ว ไม่ทำตาจังหวะแบบนี้สิ
ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลองในโรงพยาบาลแบบว่าแบบ ไม่ได้ลองเข้าไปในโรงพยาบาลเลยเหมือนไปในโรงพยาบาล ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีอะ แต่ญี่ปุ่นดูจะหนักกว่าแค่ เพียงแต่พวกแบบคลินิกกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างแม่ของอาโกะก็ทำงานเป็นแบบกายภาพอะไรพวกเนี้ย
แต่ต่างชาติเข้าไปทำก็ยากหน่อยอ่ะ มันต้องเก่งอ่ะเก่งแบบเก่งมากๆเก่งชิบหายอะไรเงี้ย
ต้องสอบ ต้องสอบใบประกอบบ้านเขาให้ได้ด้วย ก็ไป
อืม
เมืองไทยอ่ะใบประกอบแบบเปิดมากเว้ยถ้าแกไปเปิดดูรายละเอียดอ่ะ แบบมันเขียนไว้เลยนะว่ารับจากประเทศนี้ประเทศนี้คือเต็มเลยเว้ยจะมีน้อยมากอ่ะที่มันจะเขียนว่าเป็นแบบว่า
อืม
under condition ที่แบบว่าต้องมีเงื่อนไขอ่ะมีอยู่ไม่กี่ที่เองเว้ย
อืม อืม
เออจนแบบว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าที่เขาบอกไงบางคนก็คือแบบไม่ได้หมอที่ไทยใช่ไหมไปเรียนหมอต่างชาติก็ได้เขาง่ายกว่าเหมือนกับมันแค่คะแนนถึงอะไรอย่างเงี้ยที่ไทยมันเหมือนต้องรันลำดับอะไรนู่นนี่นั่นแล้วหลายอย่าง
อืม อืม
ต่างชาติคือแบบสอบมาคะแนนอันเดียว
หกหก เนี่ยนะจริงเราร้องก็ได้นะเว้ย หกหกอ่ะ อ่ะ เว้ เว้โอ้ เดินนะคะ อ๋อ เฮ้ยไก่
ฮะ
ไก่ก็ดูไก่ดิ
ทำไมตัวใหญ่จัง
ไก่โคตรใหญ่ไก่เป็นสีน้ำตาลด้วย
เขาเลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เขาเลี้ยงแปลกเขาเลี้ยงอย่างนี้ปกติบ้านเรามันจะเป็นแบบว่าอันนั้นอะ
ไม่แก <laughs> แกแค่ไม่เคยเห็น
ไม่ถ้าที่บ้านเขาที่สุพรรณอะไม่เลี้ยงอย่างนี้เว้ย
<laughs> เลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงแบบว่ามันจะเป็นเล้าอยู่บนบ่อปลาเว้ย
อืม
ไม่เคยเห็นปล่อยไก่เดินอย่างนี้
เมย์ของเมย์บ้านที่ต่างจังหวัดมี
แล้ว เลี้ยงอย่างนี้เหรอ
เออเลี้ยงปล่อยอ่ะ
ของเขาเลี้ยงบนเล้าบนบ่อเลยแล้วแบบมีบ่อกี่บ่อก็สร้างเล้าบนนั้นอ่ะ
เมย์เจอมาทุกประเภทละแบบทั้งเล้าแบบทั้งแบบเหมือนคุมแบบไก่ชนนะเก็ตปะ
เออ
เนี่ยเออแล้วก็แบบปล่อยเลยให้แม่งหาแดกเองเอาข้าวมาให้บ้างวันหวานหวาน
ใช่ใช่
ข้าวที่เราเหลือกินเนี่ยแหละอะไรเงี้ย
เออส่วนใหญ่ข้าวเหลือกินของเขาโยนให้ปลาเว้ยไก่แบบว่าจะหาลำหาอะไรมาให้
อืม ใช้ได้ทั้งหมดอ่ะ หกหก
เฮ้ยทำไมน้ำมันหมุนหมุน ปั่นน้ำเหรอ
น้ำใสจัง
อ่าเขาวันน้ำ
ไม่ว่าเป็นการระบายน้ำวะ ระบายน้ำส่วนหนึ่งด้วย สาหร่ายวะเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ เที่ยวไปกับเรานะฮะ <laughs>
เอ๊ะเราต้องเดินไปถึงตรงไหนอะ
มันยังไม่ถึงอ่ะ แล้วค่ะกลับนี่ ทำไงเนี่ยหกหกมาเหรอ เขามาไง ไม่ว่าหกหกเนี่ยแหละแม่งมาบ่อย Can't you be my lady baby love one แต่ก็ดูไม่ออกนะว่าเขาปลูกอะไรอ่ะ มีความรู้ด้านการเกษตรต่ำค่ะ You my angel 머리부터 발끝까지 반짝반짝 You my angel
ใช่ค่ะ
백 성 ทำไมมันเบลอร์บ่อยจังวะ ใส่อะไรวะ <laughs> ตอนนี้ไม่ตอนนี้ช่างแม่งอะ
ใหญ่ใหญ่
머리부터 발끝까지 อีกนิดหน่อย ไม่